เคยไหมครับ เกิดมาแล้วเป็นหนี้เลย ก็ต้องบอกเลยว่าความจนมันน่ากลัวนะ ถามว่าท้อไหม ท้อมากครับพี่ ท้อทุกวินาที ท้อทุกนาที เราก็นึกเนี่ย อันนี้คือคำที่แบบไม่สู้ไม่ได้แล้วอะ เริ่มแรกเลยต้องไปขอเขาทำ งานแรกแอบแม่ไปด้วยนะ อยากมีรายได้ อยากมีเงิน ถ้าเราหยุด หยุดทำงานตอนนั้น หรือว่าหยุดเรียนตอนนั้น ความฝันเราจะไม่เป็นจริง ตั้งเป้าไว้แล้ว แล้วก็มันเป็นเป้าหมายสูงสุด ต้อมก็ว่าได้
เราก็เลือกเกิดกันไม่ได้ครับ
ที่ให้สัมภาษณ์นั้นที่ว่าเลือกเกิดไม่ได้นะครับ เราเลือกไม่ได้อยู่แล้วว่าเราต้องเกิดมารวยมาจน เราก็ต้องสู้กับมันนะ ใครที่ไม่เกิดมาจนนะจะไม่รู้เลยว่ามันลำบากแค่ไหนต้อมเลยปฏิญาณตนว่าสักวันต้องมาทำให้พ่อกับแม่สบายให้ได้ เคยคิดตัวเองว่าตัวเองเป็นปมด้อยหรือเปล่าครับ ที่เกิดมาในครอบครัวที่จนที่ไม่มี ถ้าย้อนกลับไปก็คือเหมือนตอนที่เป็นหนี้อะครับ จะมีคนมาทวงหนี้เยอะมากเลยที่หน้าบ้านเลยครับ ตอนที่มีคนมาทวงหนี้ต้องบอกเลยพี่ว่ามันมันสุดๆอะถ้าเราไม่ดิ้นรนสักสักอย่างหรือไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งครับเพื่อให้ได้เงินมาอย่างเงี้ยครอบครัวเราถึงขั้นวิกฤตแล้วเหรอจุดเปลี่ยนในวันนั้นถามว่ารับได้ไหมรับไม่ได้พี่ เราก็คิดว่าเนี่ยนะอันนี้คือเราท้อไม่ได้เราถอยไม่ได้พี่เราต้องสู้ สู้ต้องฟันต้องฝ่าไป ต้องกัดต้องเอาทุกอย่างต้องทุกวิถีทางที่ได้เงินมา
ต้องช่วยเหลือตัวเองมากขึ้น ช่วยเหลือแม่มากขึ้นครับ ต้องอยู่คอยดูแม่ครับ
ตอนนั้นที่บอกต้องต้องสู้มากขึ้นต้องเป็นเสาหลักมากขึ้นนะครับ ก็ตอนนั้นนะครับพ่อไปทำงานแล้วก็อยู่กับแม่สองคน ก็ช่วยช่วยเหลือกันมาดิ้นรนกันมา สภาพครอบครัวของต้อมนะครับ คนอื่นเขาบอกเริ่มจากศูนย์ใช่ไหมแต่ต้อมเนี่ยครอบครัวที่เริ่มมาจากติดลบ เราต้องเป็นเสาหลักให้ทางครอบครัวให้ทางแม่เราให้ได้ เราต้องขยันมากที่สุด เราก็ทำทุกอย่างนะครับ เพื่อ เพื่อให้ได้รายได้เข้ามาบ้านมากที่สุดนะครับ เท่าที่จะทำได้ แม่เองก็สู้เหมือนกันครับ ตอนนั้นการรับจ้างทำก้านธูปของแม่เป็นรายได้หลักเลยครับ ของต้อมก็เวลาว่างเสาร์อาทิตย์เนี่ยตอนเช้าถ้าไม่ได้ทำอะไรเนี่ยเริ่มทำก้านธูปช่วยแม่
เขาก็ช่วยแม่ด้วยก็ทำไปด้วยกันนี่เนี่ยสู้ไปด้วยกันตลอด แม่ทำอะไรเขาก็ทำช่วยทั้งนั้นเลยนะคิดย้อนกลับหลังนะก็สงสารลูกมากเลยก็เขาอดนะ เราก็ว่าเราอดทนเพื่อลูกแต่ลูกก็มาอดทนเพื่อเราเงี้ย
เราคุยกันแล้วว่าเราอ่ะจะต้องทำไงก็ได้ให้เราฝ่าวิกฤตไปเนี้ยไปให้ได้ เราต้องช่วยกันทุกวิถีทางทุกงานที่เข้ามา เราต้องรับไว้ให้ได้เท่าที่กำลังเราจะทำได้ ทั้งแม่และต้อมเลยครับ
ก็ต้องระวังพวกไม้บ่าแล้วก็เส้นใหญ่ไปเกินขนาดเขาอย่างเงี้ยครับใหม่ๆก็ยังทำไม่เป็นเลยครับ มีดก็บาดมั่งผ่าไม่ตรงบ้าง ตอนนี้ได้ทุกอย่าง
ตอนทำไม้กันธูปใช่ไหมครับ พี่ทำประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า โลได้ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท มันถามว่ามันคุ้มไหมอะ มันไม่คุ้มพี่ แต่เราไม่รู้จะทำอะไรตอนนั้นนะครับ ด้วยเราไม่รู้จักคน เราไม่รู้จักงาน เราไม่รู้จักอะไรเลย แต่อย่างน้อยมันก็เหมือนได้รายได้เข้ามาจุนเจือครอบครัวบ้าง เมื่อก่อนนะครับที่บ้านเราทำไม้กั้นธูปนะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นทำแพ็คธูปครับ สำหรับการแพ็คธูปนี้นะครับ ต้อมก็ไม่ได้ทำเป็นอาชีพหลักนะครับ ก็จะมีพ่อกับแม่และพี่สาวนะครับที่ช่วยดูแลนะครับ แล้วก็จะมีลูกน้องนะครับ ส่วนวันไหนที่ไม่ทันนะครับ ต้อมก็จะเข้ามาช่วยด้วยครับ พอพ่อกลับมานะครับ เราก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้น เรามี มีคนช่วยทำงานมากขึ้น รายได้เราก็จะเข้าบ้านมากขึ้น มันก็เริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆเลย ใช่ครับ
เมื่อก่อนแย่มากแย่ที่ว่าขายตลาดเช้าก็ได้กำไรนิดหน่อยแต่ไป ทำงานก่อสร้างก็ได้ค่าแรงก็น้อยเมื่อก่อนเนี่ยนะ ต้องภูมิใจมากเลยเพราะว่าเป็นลูกเป็นคนที่ขยันหมั่นเรียนทำงาน ทุกอย่างขอให้เป็นได้ได้เงินได้ มาช่วยครอบครัว
ทำกันนั่งตั้งหน้าตั้งตาทำกันอยู่เนี่ย
แม่เริ่มทำงานหนักก็ตอนที่ต้อมเรียนจบนะครับ แล้วก็ตอนนั้นเราหมดหนี้แล้ว หลังจากนั้นแม่ก็ป่วยเป็นมะเร็งเต้านมนะครับ แล้วก็เข้ารับการรักษาประมาณสองปี
ตอนนี้อาการดีขึ้นกินข้าวได้อะไรได้เหมือนปกติแล้วนะแต่ก็แรงยังน้อยอยู่ แต่ก็เกือบปกติแล้วล่ะ
ก็ปัจจุบันต้อมก็มีครอบครัวแต่ก็เป็นครอบครัวที่ไม่ได้ราบรื่นนะครับ ไปเลย เอาสีฟ้ามานี่มา เหรอ
ใช่
อืม
ต้ม
ตอนนี้มีลูกชายอายุหกขวบ นี่ ทีละอัน
มาหามาจากไหนแล้วอะ
เนี่ยได้อีกคันหนึ่งนะ อืม
พูดเท่อะ มันจะไล่ไล่ นั่งหลายคนไม่ได้
ก็คือตอนที่ต้อมก็รับลูกมาเลี้ยงนะครับ ตอนที่เลิกกันใช่ไหมครับไม่ไม่เป็นวิกฤตเราเหมือนเราตกลงกันตรงๆว่า เราคงไปกันไม่ได้ จริงๆแล้วครอบครัว มันต้องสมองค์ประกอบจะมีพ่อมีแม่แล้วก็มีลูกนะครับเราอาจจะเป็นได้ทั้งพ่อและทั้งแม่ถึงแม้ครอบครัวเราจะไม่ใช่ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบนะครับแต่เราก็ คิดว่า เราขับเคลื่อนครอบครัวเราไปได้นะครับ สมัยก่อนบ้านจะเป็นบ้านสังกะสีเก่าๆ ไม่มีห้องน้ำแล้วก็ รั่วมากซึ่งฝนตกเนี่ยนอนไม่ได้เลย แล้วห้องน้ำต้องไปขอเข้าบ้านอีกบ้านหนึ่ง
ก็จะเอาไปบ้านลูกพี่ลูกน้องกันครับเขาจะเอาไปเสื้อผ้าไปไว้ที่นั่นเลยบางอย่างก็ไว้ที่บ้านครับแต่ส่วนมากจะไว้ที่บ้านพี่เขาครับ
ต้อมเป็นเด็กดีชอบช่วยเหลือคนอื่นเวลาไม่อยู่บ้านก็ช่วยมาดูแลคนแก่
ตอนนี้ไม่ได้ซ่อมบ้านครับเพราะว่ายังไม่มีตังค์
ตอนนั้นเราคิดว่ามันมันไกลเกินไปมากครับพี่ในการทำบ้านหลังหนึ่งเนี่ยเราคิดว่า มันมันยากอะครับพี่เราเลยคิดว่าไม่น่าจะทำได้ในระยะเวลานั้นนะครับแต่ถามว่าเราเราตั้งใจไหมตั้งใจพี่เริ่มแรกนะครับต้องเริ่มซื้ออิฐ ทีละสิบก้อนยี่สิบก้อนเอามาเก็บเก็บเก็บไว้
ก็คุยไปที่ว่าสอนนักเรียนยังไงบอกกับแม่ที่เหนื่อยแค่ไหนไหมลูก
ดีครับ
เออ
แม่เป็นตัวที่กินไม่กินยา
แม่ไม่อยากคุยฟันหรอก
ต้อมทำบ้าน ให้แม่ อยู่ที่นั่นหนึ่งหลังแล้วก็มีทุกอย่างการวางแผนของต้อมเนี่ยเป็นจากอดีตอดีตเนี่ยเราคิดว่าทำไมครอบครัวเราถึงพลาดเป็นหนี้ทำไมพ่อแม่ถึงเป็นหนี้เขาเกิดการใช้ชีวิตโดยไม่ได้วางแผนอะไรเลย พอสิ้นสุดแล้ว กลายเป็นหนี้พี่มันก็กู้มาเรื่อยๆเรื่อยๆจนไม่ได้กลับไปใช้คือไม่ได้ผลตามที่เรา คิดว่าเขาไว้ต้องว่าการใช้ชีวิตแบบวางแผนเนี่ยมันมันมีผลดีมากนะครับเราตั้งเป้าหมายไว้สูงๆและพยายามปีนไปให้ถึงให้ได้นะครับ แม้แต่จะลำบากหรือ หนักแค่ไหนเราก็ไปได้พี่สักวันหนึ่งเราต้องถึงเป้าหมาย เมื่อแม่เรากับพ่อเราเคยลำบากมาแล้วทุกวันนี้เราต้องเติมเต็มเราบอกเลยเรา ทำทุกอย่างเราต้องมีทุกอย่างที่เราอยากมี กลับไปมองนะพี่มันเหมือนฝันนะครับจากที่อยู่ กับเพิงแบบ ผุๆพังๆจะพังแหล่ไม่พังแหล่ตอนนี้พี่ใช่ไหมว่าเราเปลี่ยนเปลี่ยนเหมือนพลิกหน้ามือไปหลังมือเลยครับ
ก็ต้อมนะครับอยากเรียนจนจบปริญญาโทนะครับ แล้วก็อยากเป็นครูครับ
ตั้งเป้าไว้แล้วแล้วก็มันเป็น เป้าหมายสูงสุดต้อมก็ว่าได้ ย้อนกลับไปถึงวันให้สัมภาษณ์ในวันนั้นนะครับจนมาถึงวันนี้นะครับรู้สึกภาคภูมิใจมากนะครับก็คือทำความฝันตัวเองให้เป็นจริงนะครับที่อยากจะเป็นครูนะครับแล้วก็ไม่คิดว่าตนเองจะมาถึงขั้นนี้ได้นะครับ ตอนนี้ต้อมก็เป็นครูอยู่โรงเรียนเทศบาลวัดสิงห์สถิตนะครับสอนรายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับชั้นม สอง และม สาม ครับ ถ้าเวกเตอร์ A ระหว่างทางที่ตอนเรียนครูนะครับต้องบอกเลยว่าถอดใจหลายหนนะครับเพราะว่าด้วยหลายๆอย่างนะครับเราไม่ได้เกิดในครอบครัวที่มีเงินนะครับเราต้องทำงานไปด้วยนะครับแล้วเรียนไปด้วยนะครับตอนเลิกเรียนจากมหาลัยนะครับก็ต้องรับงานต่อนะครับซึ่งตอนนั้นต้องไปรับจ้างเล่นลิเกนะครับก็จะกลับบ้านประมาณถึงหอนะครับประมาณตีสี่ถึงตีห้านะครับแล้วก็เจ็ดโมงเช้าต้องตื่นไปโรงเรียนเราให้นักเรียนสาธิตแรงหนึ่งแรงได้ไหมที่ตัวเองคิดว่ามันเป็นแรงที่ตัวเองชอบอ่ะถ้าโยนไปล่ะเนี่ยแรงอะไร แรงดันใช่ไหม สี่สี่เท่าไหร่ มีศูนย์กี่ตัว กำลังสองเพิ่มอีกกี่ตัว บางครั้งก็ท้อนะครับว่าเราทำไมถึงลำบากกว่าทุกๆคนนะครับแต่ว่าเมื่อเราสำเร็จมาเนี่ยเราภาคภูมิใจว่า เราก็มีส่วนช่วยในตัวเราที่ให้ประสบผลสำเร็จครับ ถึงแม้การเดินมาครั้งนี้นะครับมันจะลำบากมากนะครับเจออุปสรรคมากมายนะครับแต่ก็ดิ้นรนมาจนถึงทุกวันนี้นะครับภูมิใจมากนะครับที่ล้มลุกคลุกคลานฟันฝ่าอุปสรรคมานะครับ ต้องบอกเลยว่าชีวิตต้อมเนี่ยพยายามขวนขวายทุกวิถีทางเริ่มแรกเลยต้องไปขอเขาทำ
เออไปเดี๋ยวเอาเอา
ต้องบอกเขาว่าอยากมีรายได้อยากมีเงินก็ถามเขาว่าโต๊ะจีนเนี่ยเขารับอายุเท่าไหร่ เขาก็เลยบอกว่ารับหมดแหละถ้ายกถาดไหวก็ไปได้
หมดยังครบยังอ่ะ
ก็ต้องบอกเลยว่า เราก็เรามองเพื่อนเนาะ โอ้เย็นน่ะปั่นจักรยาน นอนเล่นเล่นเกมเราเนี่ย บ่ายโมงวิ่งขึ้นรถหน้าโรงเรียนวิ่งขึ้นรถโต๊ะจีนนั่งข้างบน ไปทำโต๊ะจีนก็จะกลับมาก็ดึกต้องไม่เคยคิดว่ามันคืองานและมันคือหน้าที่แต่ต้องคิดว่ามันคือโอกาสและมันคือประสบการณ์ที่เราหาซื้อที่ไหนไม่ได้ ในชีวิตไม่เคยกลัวตัวเองลำบากแต่กลัวครอบครัวลำบากกลัวที่สุดก็คือครอบครัวเราอยากให้ครอบครัวเราเดินหน้าได้เราจะเหนื่อยแค่ไหนเราจะ ลำบากแค่ไหนอะเราพร้อมสู้ครับท่องอย่างเดียวพ่อแม่ต้องสบายพ่อแม่ต้องมาเป็นที่หนึ่งครอบครัวต้องเป็นที่หนึ่งเราต้องเปลี่ยน เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสให้ได้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่เอาข้าวเหนียวหมูกรอบ
ข้าวเหนียวหมูกรอบนะครับ ยำไข่เค็มครับ ก็สำหรับร้านอาหารนี้นะครับที่ต้อมเปิดนะครับก็เกิดจากความที่เราผูกพันกับอาหารนะครับเราทำโต๊ะจีนเมื่อสมัยเรียนนะครับแล้วก็ได้เก็บเกี่ยวความรู้กับการทำอาหารมานะครับแล้วก็นำมาใช้ในการ ประกอบอาชีพนะครับซึ่งเป็นอาชีพเสริมของเรา โต๊ะสองมีคะน้าหมูกรอบต้มยำปลาคังผัดเผ็ดไก่บ้านข้าวเหนียวหมูกรอบครับ ขนาดตอนต้อมจบมาใหม่ๆตอนต้อมทำงานเป็นครูนะพี่ เป็นครูเดือนแรก เราก็คิดว่าเฮ้ยเป็นครูอย่างเดียวไม่ได้เราต้องหาอาชีพเสริมต้อมก็ ไป รับจ้างเสิร์ฟอาหารร้านสเต็กยังไปเจอกับเด็กนักเรียนเด็กนักเรียนบอกอ้าวครูทำไมทำมาทำนี่ด้วยเหรอทำหลายอย่างจังอะไรเงี้ยเราคิดว่าเออมันเป็นความที่เราติดมาจากตอนเด็กๆที่เราชอบทำงานเวลาว่างเราไม่ไม่อยากไม่อยากว่าง หางานทำเรื่อยๆหารายได้เข้าเรื่อยๆครับ เป็นบทเรียนจากอดีตซึ่งที่ต้องบอกว่า เราอยากมีรายได้หลายๆทางแล้วก็เราจนมา ต้องมองตัวเองว่าตัวเองเก่งมากนะพี่ <laughs> ที่ผ่านมาได้ทุกอย่างอะซึ่งมันไม่น่าผ่านมันมันเล่าไม่ถูกแต่ต้องจะบอกว่า ถ้าถ้าเรามองกลับไปเลยนะพี่ว่า จากอดีตจนถึงวันนี้พี่ไม่คิดไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมาถึงขั้นนี้ได้แล้วเราก็ภูมิใจในตัวเรา
ก็เวลาทำงานติดต่อกันหลายๆคืนนะครับก็เวลาไปโรงเรียนก็จะเรียนไม่ค่อยไหวครับจะง่วงนอนครับ
ถ้าเราหยุดหยุดทำงานตอนนั้นหรือว่าหยุดเรียนตอนนั้น ความฝันเราจะไม่เป็นจริงหนักแค่ไหนเราจะเหนื่อยแค่ไหนเราก็จะต้องไม่ทิ้งการเรียนก็ต้องบอกว่า ต้อมคิดว่าตัวเองโชคดีนะครับครูโรงเรียนวัดสิงห์เป็นครูที่เข้าใจทุกท่านเลยนะครับเขาจะรู้ว่า ต้อมต้องทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย
ต้อมนะต้องไปทำงานหนักต้องไปตามต้องไปเนี่ย ต้องไปขุดมันต้องไปเสิร์ฟโต๊ะจีนบางทีกลับเลยกลับดึกตีหนึ่งตีสองแต่เวลาเขามาเรียนครูก็เห็นเขาปกติดี คือเขาจะเป็นเด็กที่มีความรับผิดชอบต่อตัวเองสูงอะค่ะ
อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สบายดีเนาะ
สบายดีครับ
ชื่นชมยินดีดีใจกับต้อมด้วยเนาะตอนนี้ก็
ครับ
มีความเป็นอยู่สบายที่ดีขึ้นใช่ไหม
ดีขึ้นครับ
ดีขึ้นพ่อแม่ก็สบายเนาะ
ช่วงนี้โรงเรียนเป็นไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้ก็ ต้อมก็จะเป็นเด็กที่มีความขยันหมั่นเพียรในเรื่องของทั้งการเรียนแล้วก็เรื่องของการทำงานและการช่วยเหลือครอบครัวครูได้รู้ได้ทราบเพราะครูเนี่ยเป็นครูที่ปรึกษาต้อมนะคะต้อมเนี่ยจะขยัน ขยันทำมาหากิน เพราะฐานะทางบ้านต้อมเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าที่ควรโอเคสบาย
สบายดี <laughs> รายได้พอได้
รายได้ <laughs> รายได้ ต้อมก็จะไปทำงานโต๊ะจีนคือบางทีจะขออนุญาตว่าตอนบ่ายเนี่ยจะขอไปเพราะบางทีโต๊ะจีนเนี่ยไปไกล
ตอนนี้ก็มาจะเปิด
ตอนนั้นก็คือก็มีโรงเรียนมีทุนการศึกษาให้ครูได้ก็ได้ไปเยี่ยมบ้านเป็นการช่วยเหลือเด็กที่มีความขยัน
ต้อมคิดว่าถ้าวันนั้นครู ไม่เห็นไม่เห็นค่าของการไปทำงานมาด้วยไงคือไม่ให้ไม่ให้โอกาสไม่เช็คเวลาเรียนให้อาจจะไม่ได้มีต้อมในวันนี้คืออาจจะไม่ได้มีครูต้อมในวันนี้อะ อาจจะเป็น เราก็อาจจะต้องเลิกเรียนพี่ถ้าพูดตรงๆคือเราเราต้องหาเงินด้วยนะครับเพราะว่า ถ้าเราไม่หาเงินทางบ้านเราก็แย่ ขอบคุณที่เขาเข้าใจแล้วก็ให้โอกาสแม้จะเป็น ไม่ได้เป็นอะไรใหญ่โตมโหฬารอะก็คือเหมือนเวลาเวลาเพียงน้อยนิด แต่สามารถสร้างคนอีกคนหนึ่งได้ ขอบคุณปัญหาขอบคุณความจนขอบคุณอุปสรรค ที่เข้ามาถาถมเมื่อเมื่อครั้งอดีตนะครับแล้วมันทำให้ต้อมแข็งแกร่งทุกวันนี้ซึ่งวันนี้ต้อมคิดว่าไม่มีอะไรแล้วที่ต้อมแก้ไขไม่ได้ต่อให้ปัญหาจะเล็กจะใหญ่แค่ไหนเข้ามาได้ต้อมพร้อมฟันฝ่าแล้วต้อมคิดว่า เราผ่านพ้นไปได้